ผมคิดว่าจริงๆจุดยืนของเราของมหาลัยเกษตรศาสตร์และของคุณอเนกก็คือ นิสิต
ว่าอยากจะ ทำให้นิสิต ได้มีพื้นที่ที่จะอ่านหนังสือได้มีพื้นที่ที่จะ ได้สนทนากันได้มีความคิดร่วมกันนะคงไม่ใช่อ่านหนังสืออย่างเดียวเพราะไลฟ์สไตล์ของเด็กในยุคนี้คงไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่นั่งอ่านตำราอยู่อย่างเดียว
เดียวเลย ทำเพื่อนักศึกษานะเขาโอ้โหตรงกันเลย นะครับไม่ได้ทำเพื่อธุรกิจดังนั้นใช้คำนี้ไม่ได้เลยว่าที่นี่เป็นการทำธุรกิจที่นี่เป็นการทำเพื่อ นักศึกษา
นะคะ ตอนนี้คุณอเนกนะคะมาพร้อมอยู่ที่ต้นนนทรีต้นที่2แล้ว เราใช้ชื่อว่า Happiness นนทรีค่ะ